โอ้โห
เอ้ยรถกว่าบดกลางเลยเฮีย
วิ่งเว้ย
โอ้ยพี่หมวกกันน็อกเอากางเกงคืน
ไปข้างล่าง
ไอ้หมวกกันน็อกนี่หัวแข็งจังวะไอ้เนี่ยป้าหลายที
เบเบ้เบเบ้
โอ้ยแม่งเลงกูละแม่งเลงกู
หมอหัวแตก
ก็วิ่งไปดูเพื่อนด้วยไอ้สัตว์กูเจอกูเจอกูจะเอาไฮไลท์ กูจะเอาไฮไลท์สัตว์ จอก <laughs> เดี๋ยวเล่นครับพี่ ไปคุย กันพี่โรนไปไหนพี่โรนไปไหนวิ่งทำไมหนีไปไหนโรนหนีไปไหนมานี่มานี่ เอามันอยู่ไหนวะน่ะ มันไปไหนวะโอ้นี่ไงไง
พี่ชุบหน่อยตัว
แดงนี้คายแดงนี้กูเจอสาวแล้วเจอเนื้อคู่แล้ว เนื้อคู่อยู่ไหนวะอุ้ย
เขาไม่เอา
ทำไรน้อง
เขาไม่เอามึงหรอก
โอ้ดูมันพูด สมควรตายนะพูดอย่างเงี้ย
จริงไอ้เหี้ยไม่เอา
สมควรตายนะ
ไอ้โกหกพูดจริงเหรอ
มันพูดดูถูกผมพี่บอกว่าผมไม่หล่อฟันเหลือง วันเตอะ
อันนี้มึงเตะเราข้างหลัง
โดนปืน
มึงกล้าบอกกูฟันเหลืองว่าเตอะเหรอเพื่อนกูรู้ไหมเพื่อนกูพูดที่
เฮ้ยใครใครใคร
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นกูตาลายเพื่อนโอ้
ไปโดนแต่จุก